สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะฮะก็ในคลิปนี้นะครับก็ผมนะฮะบังเอิญไปแลกแพ็คนะฮะตรงนี้นี่นะนี่เลยนะฮะแพ็คตรงนี้นะอ่านี่ครับเซนซีตรงนี้นะครับก็คือเอาผลนะฮะที่ติดสถานะอันใหม่นะฮะอ่าก็คือสถานะความสงบเนาะที่เขาบอกกันนะฮะสถานะใหม่เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ออร่าออร่าเซนนะเนาะอ่าที่เป็นอีเวนต์ก็นี่ครับมาแล้วสำหรับ <laughs> Maple Apple ครับผมได้มาสองผล เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Maple Apple เนี่ยจะขายได้แพงกว่าตัว Bone Blossom หรือเปล่า หรือว่า Bone เนี่ยดีกว่านะครับผมนะก่อนที่เราจะไปปลูกกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในแพ็คอันเนี้ยมีต้นอะไรบ้างนะฮะอ่ะต้นแรกนะครับก็จะเป็นอ่า Mono Bloom เนาะอ่าโอกาสออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะต้นที่สองก็คือ Serenity ใช่ไหมโอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าส่วนต้นที่สามก็จะเป็น Taro Flower นะฮะอ่า Taro Flower เนาะโอกาสออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อมานะครับจะเป็น Zen Rock นะอันนี้ก็โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าอันนี้ก็ Hinomai Hinomai สี่จุดห้า แล้วก็นี่เลยครับ Maple Apple โอกาส ศูนย์จุดห้า ได้มาสองเม็ดครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าผมมีอ่าในส่วนของต้นอื่นๆไหมเดี๋ยวเราจะปลูกกันด้วยนะครับก็คือจะเป็นอย่าง Mono Bloom อ่า Zen Rock ก็มีครับอ่า Hinomai มีป่ะไม่งั้นมีครบเลยนะ <laughs> เออ Hinomai ก็มีโอ้โหมีครบแล้วครับทุกคนนี่ฮะหกเมล็ดเดี๋ยวมาดูกัน เออไม่ได้นับไงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเออแต่ละผลเนี่ยจะขายได้แพงขนาดไหนนะครับก็ต้องขอบคุณระบบตรงนี้จริงๆนะครับที่ทางตัวเกมทำขึ้นมานะฮะก็คือจะเป็นระบบที่เราสามารถมีสวนสองสวนได้นะครับใช้เงินซื้อยี่สิบห้า billion เนาะก็ได้อยู่นี่เลยเห็นไหมฮะพอเรากดปุ๊บสวนเราก็จะโล่งเลยผมขออนุญาตเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนละกันนะฮะอันนี้ฟาร์มเวลไว้นะครับอ่ะอ่ะโอเคนะครับก็เก็บสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาวางต้นไม้กันนะฮะซึ่งสวนเก่ายังอยู่นะมากดตรงกล่องจดหมายก็ยังอยู่นะครับอ่ะต้นแรกเลยนะ Mono Bloom นะอ่า Mono Bloom หนึ่งเมล็ดนะฮะอ่าต้นที่สองนะฮะ Serenity อ่า Taro Zen Rock นะฮะแล้วก็ Hinomai อ่ะ Hinomai ตรงนี้ละกันนะฮะว้าวและต่อมาครับ Maple Apple ครับผม <laughs> วางไปนะครับสวัสดีนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ ฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ มาฮะ เดี๋ยวมารดน้ำกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยว่าจะขายได้แพงกว่า Bone Blossom หรือเปล่านะครับ ก็ Mono Bloom นี่น่าจะแบบ ปลูกได้แล้วก็เก็บเลยนะฮะ ก็คือเก็บแล้วหายเนาะ เออ เก็บแล้วหายนะครับ ส่วน Serenity นี่น่าจะเก็บได้ปะ Taro Flower หายไหม อุ้ย Sand Rock ทำไมมันแปลกๆจังอะ <laughs> อ่า มันเหมือนต้นหินเลยอะนะ เออ อ่ะ อันนี้ Maple Apple นะฮะ อันนี้เป็น Hinomai นะครับผมนะ โอ้โห ยิ่งอัปเดตผล เอ้า ผมเผลอเก็บมาแล้ว อ่ะ ก็นี่นะสำหรับต้น Taro Flower นี่ก็คือเก็บแล้วหายเลยนะครับ ก็เหมือนเป็นดอกไม้ข้างบนแล้วข้างล่างก็น่าจะเป็นรากต้นไม้เนาะ ก็คือเก็บแล้วหายนะครับ อ่ะ ก็คือต้น Taro เนาะ อ่า Taro Flower เก็บแล้วหาย อ่า Mono Bloom ก็เก็บแล้วหายเหมือนกันนะฮะ ส่วน Serenity นี่น่าจะไม่หาย อ่า Serenity นี่เก็บได้เรื่อยๆเลยนะครับ อืม Maple Apple โตช้ามากครับ อ่า Sand Rock ใกล้โตแล้ว โอ้โห เป็นหินอะไรขนาดนั้นนะฮะ เออ โอ้ โตช้ามากครับผมนะ <laughs> บอกเลยนะ ต้น Maple Apple นะฮะ ใช้เวลารดน้ำนานมาก โอ้โห โตช้ามากครับผมนะ อืม เรียบร้อยนะ สำหรับเจ้าต้น Maple Apple นะฮะ ก็โอ้โห สวยงามมากเลยครับทุกคนนี่นะ สวยมากครับต้น อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของต้นไม้เนาะ ในรอบนี้นะฮะ อ่า ทั้ง หก ต้นเลยนะครับ จากแพ็คตัวเซนนะ เซนซีดเนาะ ก็คือแพ็คตรงนี้เนาะ อ่า ก็มีครบแหละนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับรูปร่าง ก็จะมีการเติบโตช้าแตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งต้นแรกก็ยิ่งแบบพอจะโตก็นานนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อ่ะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแต่ละผลเนี่ย เฮ้ย อันไหนจะขายได้แพงกว่ากันนะฮะ อย่างเจ้าตัว Mono Bloom เนาะ อ่า Mono Bloom นี่ผมก็เก็บมาแล้วนะครับ อันนี้เลยนะครับ Taro อ่า Taro Flower ก็เก็บมาแล้วนะฮะ อ่า ตัว อ่า Serenity ก็เก็บมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย Serenity เนาะ อ่า Mono Bloom สี่สิบ ยี่สิบห้า อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบ นะ ส่วนเจ้านี่เลยนะครับ Rock Sand Rock ก็เก็บครั้งเดียวหายนะครับ นี่เลย โอ้ ยี่สิบสอง โลนะฮะ โอ้โห มันเป็นหินเรียงกันด้วยนะ เออ เซนร็อกนะ อ่ะ เก็บไปละนะ แล้วส่วนเจ้า อ่า ฮิโนไมนี่ต้องต้องรอให้แบบ อ่า ผลออกเสร็จนะครับ โอเค ผล Maple Apple ไม่ออกเลย <laughs> อ่ะ มามามา ผลนี้ออกยังนะฮะ อ่ะ ระหว่างรอผลออกเสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คราคาเจ้า Mono Bloom สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเท่าไหร่นะครับ Mono Bloom สองหมื่น โอเคครับ ปลูกไว้ประดับสวนได้ครับ <laughs> Serenity ฮะ เท่าไหร่ สี่หมื่นหกพัน อ่า Taro Flower ล่ะ Taro Flower ว้าว หนึ่งแสนเลยนะ แต่มันเก็บครั้งเดียวแล้วหาย <laughs> เซนร็อกล่ะ ครั้งเดียวแล้วหายเหมือนกันนะ นี่ยี่สิบสองโล เท่าไหร่ โอ้ สองแสนสอง ราคาดีอยู่นะ แต่มันเก็บครั้งเดียวแล้วหายนะครับ ผมว่าทำผลใหญ่น่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่ เฮ้ย ผล candy ยักษ์ ไปขโมยผลดีกว่า เออ โอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ สนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโนหนึ่งได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผม ไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับ ระหว่างรอผลโตนะครับ ก็มาดูข้อมูลที่เว็บนะเจ้า Bone Blossom นะฮะ ก็ถือว่าเป็น tier ใหม่เลยนะ เออ ก็เป็น tier ใหม่เลยนะครับ tier ระดับทัสอะไรอะทัสซิเดนเนาะ เออ ก็เป็น tier ที่สูงกว่าพลาสเมติกอีกนะ เพราะว่าจากที่ผมไปดูคะแนนมาเนี่ย ถ้าเราเอาผลเนี่ยไปส่ง quest เนี่ยได้แบบเยอะมากนะฮะ ประมาณ แปด เก้าสิบ อะเนาะ ถ้ายิ่งติด rainbow ติด gold แพงมากนะ ซึ่งราคานะครับ standard ของเขาเนาะ นี่นะ สอง โลนี่อยู่ที่แสนแปดนะครับ อ่า สามโลอยู่ที่ สองแสนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Maple Apple กัน อ่า Maple Apple Maple Apple นะฮะ basic โอ้โห สี่กิโลอยู่ที่ เจ็ดหมื่น จริงไหมอะ <laughs> ถ้าอยู่ที่ เจ็ดหมื่น จริงๆนะ ผมบอกเลยว่าเทียบยากฮะสำหรับเจ้า Bone Blossom นะฮะ ก็ยังถือว่าเป็นโนหนึ่งนะตอนนี้นะ ก็แซง candy ไปแล้วนะครับผมนะ เออ candy ก็ตกกระป๋องไปแล้ว แต่ก็ยังราคารองลงมานะ ถือว่ารองลงมาที่ราคาดีนะ เออ มา แต่มันก็มีข้อจำกัดเนาะ อย่าง candy นี่ออกหลายผลต่อหนึ่งต้นนะ เต้า Bone Blossom นี่จำกัดแค่สี่ผลต่อต้นเองเนาะ อืม อืม อ่า มา มา โตแล้วนะ ชนแล้ว ชนแล้ว เจ้าไทรเซราทอปเก็บมาฮะ โอเค ติดสถานะ ปึ๊บ เก็บมา โอ้โห ก็ โอ้ ผมไม่มีแบบไม่ติดอะไรเลยอะนะ อันนี้ติดในส่วนสถานะ Children กับสถานะใหม่เนาะ ความสงบเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน เท่าไหร่ ล้านสี่ โอ้ คูณแพงเหมือนกันเนาะ สถานะความสงบเนี่ย เอาเรื่องครับ เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะมาส่ง เออ แต่ราคาคิดว่าไม่น่าแพงหรอกนะครับผม ไม่ ไม่ส่งอันนี้ ส่งอันนี้นะ ส่งอันนี้เราจะได้ในส่วนของเหรียญ อ่า ได้มา สิบสาม เหรียญนะฮะ นี่เลย แล้วก็ซื้อแพ็คเซนซีดมาได้ หรือใครจะซื้อเอกก็ได้นะ ถ้าเอกมาขาย อ่ะ นี่เลย โอเค เจ้าต้นนี้ก็ไม่โตสักทีนะฮะ ก็ไอ้เจ้าต้นเนี้ยผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> คือไม่โตสักทีโตช้ามากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับต้นเนาะ ทั้ง หก ต้นในแพ็คอันนี้เนาะ หน้าตาประมาณไหนนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็แน่นอนครับ สู้ Bone Blossom ไม่ได้แน่นอนนะฮะ Bone Blossom แบบต้นกระดูกอะ โอ้โห แพงสุดๆอยู่แล้ว สู้แม้กระทั่ง candy ยังไม่ได้เลยนะ ถ้า volume มัน เจ็ดหมื่น จริงๆ เพราะว่า candy เนี่ย ต่ำสุดคือ แสนสอง อะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ